ไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้เลยนะ
น้องชวนมา
มาร์คน้องรัก
อะไร
เอ็งเห็นช้างเผือกตรงนั้นปะวะ
อย่างขาวอะ
คนนี้ข้าจะจีบ
เฮ้ย ได้ไงอะงั้นก็มันต้องมาแข่งขันกันหน่อยเปล่าวะ
ยังไง
งั้นกติกบมีดังนี้
แฮ่
กติไก่
แฮ่
กติกา
แฮ่ถูกแล้ว
ถูก กติกาคือเราจะมาแข่งกันวิดพื้นใครวิดชนะได้ไปจีบน้องเขาเอาวะล่ะ
อ่ะ เรื่องนี้สบาย
เออ
เอ็งอะแพ้ฉันแน่
กูยอมแพ้
89 9เห็นไหม ข้าบอกแล้ว เรื่องพละกำลังอ่ะเอ็งสู้ข้าไม่ได้หรอกไอ้มาร์คน้องรัก ไปก่อนนะ ทนแกร่งแข็งแรงกว่าพี่มีแน่นอนครับนี่เลย FB Battery Premium Hybrid F135 ถึกทนสมใจสตาร์ทติดพร้อมพิชิตภารกิจได้ทุกสถานการณ์เลยล่ะครับ คือ
แตงแตงมารับหน่อยอยู่ไหนผู้ชายที่นี่น่ากลัวมากๆเลยเดินตามต้อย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 